ถังน้ำมันสี่ใบนี้หากจะต้องทำการขนย้ายด้วยเชือก สามสิบ เมตร คงไม่ใช่เรื่องยาก แต่ถ้าจะต้องยกให้ข้ามเส้นด้ายเส้นเล็กๆนี้ คุณจะทำอย่างไร
ถังของเรานะครับนั่นก็คือปิ่นโตนั่นเองปิ่นโตก็จะเหมือนกับถูกบีบทำให้เป็นวัตถุก้อนเดียวกัน
หนึ่งนายกรอแล้วนะหนึ่งสองสาม
ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ
กลยุทธ์ที่สามคือการใช้เชือกในการช่วยทรงตัวและสามารถผ่านอุปสรรคไปได้ครับ
และกลยุทธ์สุดท้าย
ก็คือความเชื่อใจของพวกเรานั่นเองครับ
เข้าไปกลางนะครับ
พี่เนตดึงเลยครับพี่เนตดึงเลย
ดึงนะครับ
มาแล้วนะ
ไปเลย
ไปได้นะจะได้
เพียงอย่าเพิ่งดึง
ได้แล้ว
ไปเลยเข็นเลย
ไป ไปเลยอยู่
เข็นเลยเข็นเลยอุ้ยดันมาดันมา ดันมาดันมา
พบกับความตื่นเต้นเหล่านี้ได้ในโจทย์ ย้ายถังน้ำมันด้วยเชือกวิทยาสัประยุทธ์ห้ามพลาดครับ